แต่ถ้าว่าเราจะใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งเหล่านี้ใช่ไหม เราก็ต้องเลียนแบบตามตำราของกิเลสเอาบ้าง กิเลสบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ให้เราได้คิดเช่นเดียวกันให้เราได้มีกำลังเช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวสังขารก็ ถ้าเรามีปัญญาอยู่ในตัวแล้วก็เป็นตัวเอาเรื่องสังขารมาเลียนแบบได้ หรือแก้มือกันได้ เราพิจารณาจะว่าใจเราดวงเดียวเนี่ย แต่ทำไมมันคิดอย่างนี้ได้ บางทีก็เกิดความรัก บางทีก็เกิดราคะ บางทีก็เกิดความโลภบางทีเกิดความหลงเกิดโทสะขึ้นมาเนี่ยมันเกิดได้อย่างไรใจดวงเดียว เวลามันคิดทั้งวันทั้งคืนคิดได้อย่างไร นี่เวลามันปรุงแต่งขึ้นทั้งคืนทั้งคืนเนี่ยที่ว่าทุกคนเคยปรุงแต่งเรื่องเหล่านี้ เพียงว่าเราปรุงแต่งอย่างนี้ใช่ไหม ปัญญาเราจะเลียนแบบสังขารใหม่ๆเรียนได้ แต่ว่าเลียนแบบหักหลังกัน แบบลบล้างกัน พูดได้ง่ายเลยว่า สังขารกิเลส มันไปถึงไหนปัญญาไปถึงนั่น เนี่ยปัญญาตามลบล้างกัน เรา เห็นได้ว่ากำลังของสังขารมันคิดอย่างนี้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 นะ ทีนี้เราเอาปัญญาเราตามแกะรอยไปเลย แกะรอยสังขารให้ได้ มันสังขารมันคิดเรื่องนี้ขึ้นมา ตัวปัญญาลบให้ได้ พูดได้ว่าหักล้างความคิดของสังขารให้ได้ ถ้าเราไม่รู้จักกำลังของสังขารการปรุงแต่งนี่กำลังปัญญาเราก็ไม่มีกำลังจะแค่ไหน คือไม่รู้จักว่ากำลังใครจะแน่กว่ากัน การคิดเรื่องหักล้างเรื่องสังขารต้องปัญญาต้องให้พร้อม ฝึกกันอย่างนั้น ถ้าเราไม่ฝึกอย่างนี้เนี่ยปัญญาไม่ไป แล้วตัวสังขารน่ะเป็นตัวนำทางก่อน นำทางก่อนปัญญา ถ้าสังขารมานำทางก่อนปัญญาปัญญาก็ไปไม่ได้ ก็เหมือนพวกโจรน่ะ ถ้าพวกโจรเขาไม่ไปตามทางสายนี้ พวกตำรวจทหารก็ไปตามโจรไม่ได้เลย มันตามเขาไม่ได้ว่าตามเขาไปไหน เนี่ยตำรวจเขาจะทำงานได้เพราะอะไรเขามีคนที่ไม่ดีไม่งาม มีพวกคนลักคนปล้นพวกโจรต่างๆเมื่อมีพวกโจรพวกปล้นขึ้นมาก็ต้องมีเจ้าหน้าที่เป็นผู้ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย มีการคันจับกันการฆ่ากันตีกันขึ้น ถ้าโจรไม่มี พวก เจ้าหน้าที่ก็ไม่มี อันนี้เหมือนกันถ้าสังขารไม่มีปัญญาก็ไม่ทำงานเช่นเดียวกัน มันต้องมีสังขารทำงานก่อน พูดง่ายว่าตัวสังขารมันออกหรือว่าอาละวาดเราก่อน คำว่าอาละวาดก่อนไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้แค่เดียวนะมันมีมาก่อนในอดีตชาติหลายกัปหลายกัลป์ที่ผ่านมา สังขารการปรุงแต่งมันหาแต่ภพชาติเราเกิดตลอดเวลา มาในชาตินี้ก็ทำอีกอย่างนี้ เนี่ยเราว่า รู้แต่ว่าสังขารมันทำให้เราเจ็บปวดขนาดไหน เราต้องเอาตัวสังขารมาเป็นเหตุ เพื่อจะเอามาหักล้างในปัญญาเราสร้างปัญญาธาตุกันได้ ถ้าว่า คู่ต่อสู้เราไม่รู้จักว่า เขามีน้ำหนักเท่าไหร่ เราจะทำน้ำหนักขึ้นหาเขาได้เท่าไหร่ มันต้องดูคู่ต่อสู้ของเรา พอเราเสียเปรียบเข้ามาก่อนนี่ อันนี้ขอให้เราได้ศึกษาเรื่องธรรมะเรื่องความจริงกันเหนียวไว้